สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2560 ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ครับ 053 630 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ 61 วันนี้มีสูตร ที่ผมได้บอกได้ ลงไปแล้วนะครับ สูตรของ คมชัดลึกนะครับ ที่ออกรายการคมชัดลึก ก็เข้า 2 ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามีตัวไหนที่เข้าบ้างนะครับ อันนี้ออกนะฮะ6 630นะครับเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่ 1 นะครับ 630 นะครับ นี่ครับเราก็จะใช้วิธีการคำนวณ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2560 นะครับเราก็ใช้งวดวันที่ 16 ซึ่งผมได้คำนวณให้ดูไปแล้ว แต่ก็จะ ย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามสูตรนี่ก็คำนวณได้นะครับก็คือ 0 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 นะครับ ก็เข้า 0 กับ 3 นะครับ ก็คือ นี่ครับรางวัลที่ 1 นะครับ 2 ตัวนะคือ 30 นะครับ ก็วิธีการคำนวณผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ เมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาคำนวณ หางวด วันที่ 16 นะครับ มีนาคมวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ 2560 นะครับ นี่ครับผล การออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เมื่อ วันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2560 นะครับ ก็คือ 0 5 3 6 3 0 นะครับ เหมือนเดิมครับเราก็จะใช้ หลัก หมื่นบวกหลักสิบล่างนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเอาตัวเลข รางวัลที่1นะครับของงวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2560นะครับเอามาคำนวณนะครับ ก็หลักหมื่นของงวดวันที่1มิถุนาก็คือ5นะครับนี่ครับ5หน่วย10ร้อย หน่วย10ร้อยพันหมื่นเนี่ยก็คือ เลข5นะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวหลัก10นะครับก็คือ6นะครับตัวนี้นะครับ เราก็จะเอา ทั้ง2ตัวเนี่ยมาบวกกันนะครับ เราก็จะนำเลข5นะครับมาบวกกับเลข6นะ5บวก6ก็เท่ากับ11นะครับ แต่เราจะใช้เลขหลัง นะครับเลขหลังเท่านั้นนะครับก็คือ1ก็เป็น11นะครับก็เป็นเลขหลังเลขหน้าก็เป็น11เหมือนกันนะแต่ว่าเราใช้ เลขหลังถ้าเป็นเลขหลังก็ เลข1นะครับก็จะนำ1นะครับเลข1มาบวกกับ0ถึง3นะครับและ4นะครับ0 3และ4นะครับวิธีการบวกก็ง่ายๆครับ เอาเลข1ตั้งนะครับแล้วก็บวกด้วย0แล้วก็บวกด้วย3แล้วก็บวกด้วย4นะครับ1บวก0เท่ากับ1นะครับ1บวก3ก็เท่ากับ4นะครับ1บวก4ก็เท่ากับ5ครับ แค่นี้เองครับง่ายมากครับท่านสามารถทำได้เองเลยนะครับ ก็เลขเด่นประจำงวดวันที่16มิถุนายนพุทธศักราช2560ก็คือ145นะครับ145นะครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องคำนวณ ให้ปวดหัวครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านั่นแหละ <laughs> ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยจะออกอะไรนะครับที่ทำกันมาก็เป็นการ คาดเดากันทั้งนั้นนะครับซึ่ง นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เป็นการ คาดเดานะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ เรียกว่าตรงแบบเป๊ะๆนะครับไม่มีหรอกครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายเลขที่คำนวณได้นะครับไว้ท้ายวิดีโอนะครับแล้วก็ใครอยากที่เข้าไปดู ที่ผมคำนวณไว้ งวดที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะ มีลิงก์ไว้ ตอนท้ายวิดีโอเหมือนกันนะครับคลิกที่วิดีโอได้เลยนะครับหลังจบวิดีโอนะครับ ก็ งวดนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมาไวนะครับมาไวแล้วก็ไปไวครับ ไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องรอนะครับ ทันใจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ